ครับก็คือเรื่องแล้วครับพี่ตอนครับ ก็สิไปต่อครับ นี่ครับ ไปครับ ท่าเรือแล้วครับ อาจจะไปนาต่อครับ ไปดอนแก้วอยู่วังใดครับดอนแก้วครับ ครับรอไปเบิ้งครับ
นี่ใกล้ๆ
ครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ เสียงเรือดังแห้งคงเสียบ่ได้ เมายังหลายหรอกครับ นี่ครับ ดอนแก้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ พาไปเบิ้งครับ ด้านนี้เป็นด้านหญ้ามีหญ้าครับ นี่ครับ ตั้งนี้เป็นหญ้าครับ นี่ครับ นี่ดอนเจ้าครับ มี รูป ต่างๆครับ รูปแม่นาชีครับ ครับปูนาคราชครับปูอือดื้อครับ นี่คือดอนเจ้าครับ มาอีกดอนหนึ่งครับ ครับพามาเบิ้งอีกครับ อันนี้คือดอนแก้วครับ เป็นว่าดอนแก้วครับ นี่ครับบางหนึ่งครับ ครับ อันนี้เป็นเกาะดอนหนึ่งอีกครับดอนแก้วครับ อายุ บึงของหลงครับ นี่เป็นดอนหนึ่งอีกครับ
ดังดังจะดอนนั่นบ่ดอนนี่เพิ่นมาให้ดังบ่ ดอนนี้ก็ให้ดังๆนะเสียงเพิ่นได้มาเพิ่นจับได้เป็น
ครับ ข้าเจ้าก็ มาฮอดแล้วครับ ทีมงานหนึ่งอีกครับ ปัญญาลงดำครับเนี่ย เอาขึ้น ครับ <laughs> ลงน้ำครับ เอาขึ้นเรือไปครับ
ได้ตัวเด็ดๆก็บอกกันด้วยเด้อ
จะออกไปแล้วครับเนี่ย พระเจ้าครับ เรือคันหนึ่งครับ เจ้ามาดอนแก้วครับ เขาก็จะไปอีกครับ
โรงแรมนอนจะขึ้นแล้วก็ไปต่อตะมือน
ครับ ก็เห็น
พุ่นล่ะอยู่ปลายภู
พูดลังกาครับ
ตาเหลี่ยมบ้องๆอยู่
นาคาครับ
อยู่ปลายเลย
พูดหน่อยนี่ครับ
ย้อนไปยัก40 ปีบางนี้กี่
ครับอันนี้ก็จะไปต่อครับ
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์
ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็สิกลับครับ รอเบิ่งครับ ครับนี่กำลังไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังฮอดครับ
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์สมความล่ำลือ ถ้าใครเข้าหัน แข้งปวดขาก็หาย คุยกันสิ
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
อยู่ในหันบ่
เอาไป กินเอาไปใส่หัวครับ
รถเรือเทียบท่าก็ ระวังระวังมันก่อนโอ้ เหลียงมันเหลียงย้ายสีลูกไปอย่างว่ามันเหลียง จับ มัน
นี่ครับ
ขอ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
มันเหลียง
เป็นว่าวังนี้วังลึกก็บูครับนี่
เนี่ย
กลางของบึงโขงหลงครับสะดือครับ ที่เขาจะเอาไป
ให้ไปท่าแขน
ครับก็เอาไปใส่หัวใส่ เอากินครับรักษาโรครักษา
ให้มันได้หายได้เศร้าปวดแข้ง
อย่างครับอธิษฐานเอาครับ ออกจากบ่อศักดิ์สิทธิ์ครับบัดนี้ที่มุ่งหน้ามุ่งตาไป หารถครับ ถึงฟังครับพี่น้องครับ ไปครับ ครับอาทิขึ้นฟังแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ กลับแล้วครับกลับแล้ว ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ขาขึ้นมาแล้วครับ กาสิ กลับบ้านครับ
มันเป็นดังนั้นยังไม่ปลูกหยังก็ได้เนี่ย
ครับกา
วัดเอาจะได้ละ
ข้าเจ้าขึ้นมาฮอดฟังแล้วครับ
ให้จะเข้าห้องน้ำ
กาสิปิดชิปครับ
บ่ป้าป้า
ครับกระชิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ